ค่ะสำหรับวันนี้ก็จะมาตอบคอมเมนต์นี้นะคะ ตัว ZP กับเกรด M ราคาพี่ต่างกันยังไงก็มีคนสอบถามเข้ามาค่อนข้างจะเยอะนะคะ ในคอมเมนต์ก็ตอบไม่ค่อยจะทันเท่าไหร่ก็ขออภัยด้วยนะคะ อ่าเอาง่ายๆสองเกรดนี้นะคะ ถ้ามองภายนอกนะ อืม เห็นไหมคล้ายๆกันนะคะ เหมือนกันทุกอย่างเลย <laughs> ค่ะก็จุดสังเกตนะคะก็จะเป็นที่กระบะท้ายนะคะอ่าถ้าเป็นเกรด M นะคะ จะมีโลโก้คำว่า M ติดอยู่นะ ถ้า ZP ก็จะมีโลโก้คำว่า ZP ติดอยู่ค่ะอืมสำหรับวันนี้ที่จะมาเปรียบเทียบให้ทุกคนนะคะ ก็จะเป็นรุ่น หนึ่งจุดเก้า ZP Auto นะคะกับ หนึ่งจุดเก้า M นะคะ เพราะเป็นเกียร์ออโต้เหมือนกัน น่าจะเทียบออปชันกันง่ายกว่านะคะตัว หนึ่งจุดเก้า ZP Auto ราคาที่ หนึ่ง ล้านบาทนะคะ หนึ่งจุดเก้า M นะคะ ราคาที่ หนึ่งล้านสามหมื่นสามพัน บาท ราคาต่างกันอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน อืม ตัวนี้น่าสนใจราคาไม่ต่างกันมาก